เห็นแล้วเจ้ารถถัง กินหญ้าแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะที่เข้ามาชม กันอยู่นะตอนนี้ ก็มาดูเจ้ารถถังนะคะ มาแอบกินหญ้าหวานน้องพูนทรัพย์ ไพวันครับก่อนเร็วกวนใจกวนใจ
แน่ใจ
กวนใจ
กินหญ้าอยู่ครับไม่ออกแล้ว
หญ้าอันนี้อร่อยเหรอตาน้อย
อร่อย
หายากนะคะนี่นะคะ ที่บ้านเรา ก็ไม่แรงเท่าไหร่เนาะตาน้อย อุ้ยไปไปหาพี่มาพี่พูนทรัพย์หน่อย
ไปเดินเที่ยวก่อน
นิดหน่อย นิดหน่อย
กินหญ้าด้วยทำทางเก็บไปเลยกินไปเลย
เอาเลย ต้นละร้อยนะจ๊ะไพวัน
กินไปเลยอ่ะ
ร้อยหนึ่งตาน้อยจ่ายร้อยหนึ่ง
เรื่อยมา
วันนี้ก็ได้ค่าอาหารน้องพูนทรัพย์แล้วร้อยหนึ่ง
กินเรื่อยๆ
<laughs> หยิบอีกต้นหนึ่งก็
พุทพักก่อน
วันนี้ก็ไปหลอก <laughs> ฝึกฝึกบอกว่าไปหลอกพูนทรัพย์ก่อน ชอบยั่วนางนะคะ นางรักเด็ก ตาน้อยนี่ ทำให้นาง อยากแล้วก็จากไปอีกแล้ว มาดูอาการเวลาเจอน้องไพวันนะคะ อุ้ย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 เดี๋ยวคุณแม่ไปดูให้ เฮ้ยเฮ้ย
น้องไปวันมา
เฮ้ยเฮ้ย
นะ
นี่นี่ดูดูดูตาน้อยลีลาอีกแล้ว ทางนี้ก็ทางนี้ก็ดีใจ
มา
ดู
มา
มองแล้วมองอีก
มา มาเจ๊ มา มา พูดซับเลยไพวันมาแล้ว
เฮ้ยสาวตาโต ตาลูกวาว ดีใจไหมลูกคาก่อนหวัดดีแม่แม่ก่อนคาก่อนเร็ว ไม่สนเมื่อมีเพื่อนมาหาขนาดนี้แล้วคาก่อนไหน
เอา
ไหน แกโซ่เลยลูก ไหนโอ้ย นู่นทางนู้น
เอา
ไปก็ไปยั่วแต่ทางนู้นแล้วไม่มาใกล้ๆทางนี้เออ
เอา
โอ้ยร้องตามแล้ว ร้องตามแล้วตาน้อย
ดูก่อนนะ
จ้าวะ
โอเค อันนี้สวยเลย
พ่อไปไหนวะเอากล้วยมาล่อไพบันก่อน
สวยมาแล้ว
โอ้ยตาน้อยเอาแล้วตาน้อย <laughs> เอาแล้ว
โอ้ยพูดพักเอ้ยนะ
<laughs>
ทำอย่างนั้นมันไม่ได้พูดซับเอ้ย
นิดนึงมาอีกนิดนึงไม่เป็นไรรอให้เขามีแรงน้อยดูดูดูตาน้อยใจร้ายนะคะแม่แม่คะดูตาน้อยใจร้ายมากเลย
ควานไม่อยู่ด้วย
<laughs> นั่นไงควานมาแล้วนุ่น
ควานไม่อยู่เดี๋ยวมัน
กลัวฟาดงวงฟาดงานะคะเอาแล้วทีนี้ดูดิตาน้อยมายั่วแล้วก็
เดี๋ยวมันจะวิ่งตาม
<laughs> วิ่งตามอยู่แล้วนี่ดูดิ ทำให้นางคิดถึงนะคะแล้วก็ไปอุ้ยดูมองมอง มองตามมองตาม <laughs> ได้นิดหน่อยลูก ได้แค่นี้เอง ไปแล้วไพวันไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จัดให้ เดี๋ยวไปถึงบ้านเลยลูก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราตามไปถึงบ้านเลย วันนี้ก็จะพานางเดินออกเดินเล่นนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศ คึกคัก วันนี้ก็สดชื่นไปตามๆกันนะคะ โอ้ยยังมองหาเขา แม่ไปไหนแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่พาไปหาที่บ้านเลยลูก ตาน้อยใจร้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็แกก็ไม่ได้อะไรนะคะ ก็คือ ไม่อยากให้นิสัยนางเป็นแบบ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ เวลาเจอ <laughs> อุ้ยสวัสดี สวัสดีอะไรคะ เอาแต่ใจตัวเองเกิน เหมือนกับว่าควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ เวลาที่ว่ารัก รักช้างเด็กเกินประมาณนั้น ก็จะมีเสียงดังหรือว่า เป็นไง ฮึ ค่ะก่อน สวัสดีแม่แม่ค่ะ สวัสดีนะคะ โอ้ย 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 ไปไหนแล้ว โอ้ย โอ้ย น้ำลายพุ่งเลย เป็นไงจ๊ะ วันนี้เล็บเท้าเป็นไงมั่งเนาะ นี่มาดูกันก่อนนะคะ คุณพ่อล้างหรือยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปหาที่บ้าน ไม่ต้องห่วงวันนี้ เดี๋ยวจะพาเดินไปหาเพื่อน มีละแวกไหนบ้าง เดี๋ยวจะพาเดินเล่นนะจ๊ะ แล้วก็ไปเล่นน้ำกัน คลายร้อนกันนะคะ วันนี้ก็มาดูคลิปน่ารักน่ารัก ของน้องพูนทรัพย์กับน้องไพวันกันก่อน แม่ไม่เห็นเลย ขาหนูเป็นยังไง หืม โอ้ย โอ้ย อ้อนก่อน อ้อนก่อน หวัดดีก่อน หวัดดีก่อน วันนี้ยังไม่ได้ออกจากโรงเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวคุณแม่จะเอาไปผูกที่ ข้างหน้าบ้านวันนี้ จะได้เจอน้องไพวัน จะได้เจอเพื่อนบ้าง นั่น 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 กระฟัดกระเฟียด อู้ เดี๋ยวนี้ถึงแล้วเหรอ รู้สึกว่ามือถึงเสาแล้วนะนี่ <laughs> อย่าพังโรงแม่นะลูก ต้นยิ่งเล็กๆด้วย ถึงไหมนั่น อ่ะ กินว่ะ กิน ถึง อือหือ อ่อนใหญ่ เข้าไปแล้วดูทำท่าทำทางนะคะ แม่แม่คะ ดูนาง เดี๋ยวจะพาไปลงน้ำอาบน้ำให้สดชื่น คลาย คลายร้อนกันบ้างนะคะ ก็ฝากให้กำลังใจช่องน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็ กด ซับสไครบ์ กดแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อเป็น วิธีเดียวที่ทำให้แม่ควาน อันนี้ก็คืออ้อยของคุณพี่ คุณพี่อินนะคะ ที่ว่าคุณแม่กับคุณพ่อไปตัดก็ยังเหลือเยอะ เราก็เลยไม่ได้ไปเอากับเขานะคะวันนี้
โอ้ มีเส้นเยอะ จะเป็นตรงนี้
มาดูเจ้ารถถังกันนะคะ เสียนิดหน่อยนะคะ ก็ขอให้หายไวๆนะไพวันนะ เดินทั้งวัน ถ้าพูนทรัพย์เดินอย่างนี้มั่งคงจะลดหุ่นอยู่แต่น้อย อันเนี้ย อะไรกินแล้วก็ยืนอยู่กับที่อีก <laughs> ไพวัน ช้างน้อยก็น่ารักเนาะ มองยังไงก็น่ารัก แม่นบอตาหน่อย อืม <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs>
เรามาคุยนี่ไปจะไป
มาจับมือกันหน่อยเร็ว มา จับมือเร็ว
ตะวันจับมือหน่อยเร็ว
จับมือเร็ว เร็ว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  เราจะพาไปเดินเล่นเร็วๆไพวันเร็ว ไปเล่นน้ำมูลไหมนี่ เคยไปไหมตาน้อย ยังไม่เคยใช่ไหม
ไม่ไป
ไม่ไปนี่ไม่กล้าเดินหรือว่ายังไงนี่ โอ้ยใช่ จับมือหน่อยเร็ว เร็วหิวหิว หิวหิว
จับมือดิ
ควัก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 ไงหน่อย <laughs> ควักควักควัก
เปิดควัก
เดี๋ยวมันจะตบลงมา โอ้โอ้ ตัดต่อหลายคลิปเลยนี้ ก็มาชมความน่ารักของเจ้ารถถังกันแล้วนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ไปถ่ายน้องพูนทรัพย์เลย กะว่าจะให้มายืนพอนางมีความสุขมั่งอยู่กับไพวันตาน้อย พอรู้น้องไพวันก็เพิ่งจะท้องเสียนะคะ ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดถูกใจนะคะ คอยคอยติดตามกันไลฟ์สดของแม่ควานได้นะคะ ทุกวันนะคะ ตั้งแต่สี่โมงเป็นต้นไปนะคะ ให้กำลังใจช่องเราด้วยนะคะ วันนี้ก่อนจบคลิปวันนี้ก็ฝากความน่ารักของเจ้ารถถังให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะ ฝากติดตามกำลังให้กำลังใจช่องน้องพูนทรัพย์ แล้วก็เจ้ารถถังกันด้วยนะคะ วันนี้ขอลาคลิปไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ตาน้อยทำอะไรนั่น
อืม อาชีพคือรถถัง